สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีที่ดินสปกมากกว่าหนึ่งแปลงนะครับ สมมุติมีทั้งหมดสามแปลงนะครับ แต่หนึ่งแปลงนั้นได้จำหน่ายจ่ายแจกออกไปได้ขายออกไป นะครับ เมื่อก่อนนะครับให้ผู้ที่ครอบครองในที่ดินที่แบบผิดๆนะครับ ไปยื่นเช่าในที่ดินสปกนะครับ ก็มีคนที่เป็นผู้มีชื่อใน สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ไปเซ็นสละสิทธิ์นั่นเองนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับข้อ หกสิบสอง นะครับ แต่ภายหลังนะครับก็รู้สึกจะยุ่งยากนะครับวุ่นวายมากนะครับ ไม่ไปเซ็นสละสิทธิ์นะครับ ขายไปแล้วก็ยังอยากจะได้เพิ่มสำหรับบางคนนะครับ ฟังนะครับเจ้าหน้าที่ส่วนกลางของสปกนะครับ มีประกาศมาทุกจังหวัดนะครับว่า สำหรับคนที่มีที่ดินหลายแปลงหรือแปลงเดียวก็ช่างนะครับ คุณจะต้องไปแจ้ง นะครับที่สปกจังหวัดนั้นๆนะครับ ว่าคุณได้จำหน่ายจ่ายโอนออกไปให้ใคร นะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ที่เหลืออยู่สมมติมีสามแปลงนะครับ หากเกินวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากเจ้าหน้าที่ตั้งคณะกรรมการตั้งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบนะครับ ก็จะมีความผิดนะครับในฐานปกปิดนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไปตามมาตราสามสิบเก้านะครับ ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนให้ผู้ใดเข้ามาทำประโยชน์ในพื้นที่ เพราะฉะนั้นแล้วท่านจะต้องไปแจ้งนะผู้มีชื่อใน สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ไปแจ้งให้เขารับรู้รับทราบนะครับ และถ้ามีการไปเซ็นสละสิทธิ์ก็ไปเซ็นสละสิทธิ์เป็นบางส่วนก็ได้นะครับ หรือถ้าซื้อไปทั้งแปลงก็ต้องเซ็นสละสิทธิ์ทั้งแปลงครับ คุณก็จะหลงเหลือที่ดินอีกสองแปลงในกรณีมีสามแปลงนะ แต่ถ้าคุณถูกสปกยกเลิกเพิกถอนนะครับ จบเลยครับ คุณจะถูกเพิกถอนทั้งหมดเลยสามแปลงครับ นะแต่ถ้าคุณเซ็นสละสิทธิ์เอง คุณก็ยังคงเหลือไว้สองแปลง อันนี้ผมเอาความรู้มาฝากกันนะครับ ฟังไว้ก่อนที่ท่านจะไม่มีที่ดินของสปกหลงเหลืออยู่ นะครับ ไปทำให้มันถูกต้องซะ ใครอยากจะปรึกษาผมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ มีลิงก์ไลน์ส่วนตัวเข้าไปอ่านได้หรือใต้คอมเมนต์ก็มีนะครับ นะครับ ผมรับปรึกษาปัญหาส่วนตัว ประเภทที่ดินทุกประเภทเลย นะครับ ก็ลองอ่านรายละเอียดดูนะครับ วันนี้เอามาฝากกันแค่นี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ